สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง และลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง
ภัตตาคารชื่อว่าเชฟป้อม ตั้งชื่อตามเชฟคนไทยชื่อว่าธนรักษ์ชูโต แต่ในวงการอาหารเรียกกันว่าเชฟป้อม เชฟป้อมนี่เป็นคนที่มีความสามารถในการปรุงอาหารจีนหลายรูปแบบ และยังได้รับเกียรติเป็นเชฟกระทะเหล็กในประเภทอาหารจีนด้วย ความสามารถของเชฟป้อมมีหลายอย่าง เขาเป็นคนแรกที่นำเป๋าฮื้อสดจากออสเตรเลียมาทำเป็นสเต็กเป๋าฮื้อเมื่อประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีก่อน จนมีการกล่าวถึงเขาว่าเขาเป็นด็อกเตอร์เป๋าฮื้อเมืองไทย เชฟป้อมมีอาหารกวางตุ้งแบบเก่าๆ รสชาติแบบเดิมๆ เพราะว่าเชฟป้อมเนี่ยทำงานอยู่ในภัตตาคารจีนทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ และก็ยังเป็นระดับผู้บริหารของโรงแรมใหญ่ๆอีกด้วย ร้านเชฟป้อมอยู่ที่ถนนพระรามสาม อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นสถานที่ที่น่านั่ง น่ารับประทาน และเป็นสถานที่ขอแนะนำด้วยนะครับ
ผมเชฟป้อมนะครับธนรักษ์ชูโตนะครับประสบการณ์ สี่สิบ ปีในการทำอาหารจีนนะครับผมเริ่มเข้ามาวงการอาหารตั้งแต่อายุ สิบสาม นะครับจากไต่เต้าจากเด็กในครัวต่างๆนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาใช้เวลาประมาณ สิบ ปี พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นเชฟนะครับแล้วก็เดินทางไปทำงานต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นนะครับและไต้หวันฮ่องกงศรีลังกาแล้วก็อีกหลายประเทศนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาทำงานเมืองไทยนะครับก็เป็นเชฟอาหารจีนนะครับมาหลายที่นะครับล่าสุดหลังๆก็ทำจากที่บัญญันทีทำบัญญันทีได้ประมาณสิบปีก็อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนมาเป็น Executive Sous Chef นะครับที่โรงแรม Six Senses นะครับเกาะยาวน้อยนะครับไปดูแลโรงแรมอยู่ที่นั่นประมาณหกปีนะครับหลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับมากรุงเทพนะครับทำมาเป็น Corporate Chef สามโรงแรมอยู่ประมาณปีกว่าหลังจากนั้นรู้สึกเบื่ออยากจะเปิดร้านเองนะครับประสบการณ์เก่าๆที่เราเคยถนัดนะครับก็เลยเลือกที่จะทำร้านอาหารจีนนะครับตามแนวเดิมที่เราเราเราถนัดนะครับลักษณะอาหารเนี่ยเป็น modern นะฮะเป็น modern อ่าแล้วก็ contemporary นะครับคือผสมผสานเป็นรากเหง้าของอาหารจีนกวางตุ้งนะครับแล้วก็อาหารเสฉวนแต่ว่ารูปแบบการจัดการ create การ ตกแต่งออกมานี่เราก็ค่อนข้างจะดูเป็นทันสมัยหน่อยไม่ใช่ ฝรั่งจ๋าซึ่งไม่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 จำเป็นจะต้องเป็นจีนจ๋าแบบโต๊ะใหญ่ๆมากันสิบคนแชร์กันกิน เธอตักฉันตักแบบนั้นนะฮะเราก็จะมาเป็นแบบเสิร์ฟแบบ individual ก็มีนะครับเป็นคนละจานไปนักธุรกิจหรือว่า สังสรรค์เป็นครอบครัวจะจัดเป็นอาหารชุด เราก็มี ส่วนกลางวันเนี่ย ผมจะเน้นไปที่ติ่มซำเชฟจะเน้นไปที่ติ่มซำเนื่องจากว่า เราจะทำเป็นครัวที่พร้อมผลิตโชว์ให้แขกเห็นเลยว่าเราผลิตทันทีเราจะเน้นที่ของสด ทำสด วันต่อวันเนี่ยตัวเชฟเองเนี่ยจะตื่นมาแต่เช้ามาเตรียมวัตถุดิบนะฮะเตรียม recipe เตรียม ingredient ต่างๆโม่กันขึ้นมานวดกันแต่เช้าเลยแล้วก็เราจะ นึ่งและเสิร์ฟทันทีตอนประมาณร้านเปิดนะครับแล้วก็จะทำแค่จำนวนที่เรามีอยู่ เราจะไม่มีของค้างคืนนะครับ จุดเด่นของติ่มซำที่นี่คือร้อนนะครับพอนึ่งเสร็จปุ๊บเราเราเราเสิร์ฟทันทีเลย อีกอันหนึ่งก็คือ วัตถุดิบเนี่ยเราก็รับรองเลยว่าเราเราเราคัดสรร นะฮะคัดสรรอย่าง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 ดีเนื่องจากบางทีกุ้งบางตัวเนี่ยเราก็จะไปตัวเชฟเองก็จะไปหาซื้อ จ่ายตลาดมาเองนะครับ อาหารที่เรามีชื่อเนี่ยบางทีหาทานยากนะครับอย่างเช่นหมูชอยเขาหยกหมูสามชั้นเนี่ย เชฟก็ นำมาทำใหม่นะครับโดยคงไว้ซึ่งรูปแบบเดิมนะครับ หรือเงานำโป๊หรือไอ้พวกเนื้อเปื่อยที่เราไม่ต้องจำเป็นจะต้องบินไปทานที่ฮ่องกงนะครับเชฟก็ทำ ทำไว้ในเมนูของร้านที่นี่นะครับ ส่วนเรื่องอาหารทะเลเชฟจะเน้นเกี่ยวกับปลาปลานึ่งนะครับ ปลานึ่ง ปลาเก๋าแดงนึ่งนะครับไม่จำเป็นจะต้องบินไปถึงฮ่องกงนะน้ำซีอิ๊วเราเราถือว่าเป็นสูตรเดียวกับฮ่องกง นะครับการนึ่งปลาเรานึ่งแบบสูตรเดียวกับกับฮ่องกง นะครับ ส่วนตัวถัดไปซึ่งซึ่งขาดไม่ได้ก็พวกกระเพาะปลาจักรพรรดิหูฉลามน้ำแดงหูฉลามจักรพรรดิเราก็จะมีไว้ แต่ส่วนหนึ่งที่ที่เชิดหน้าชูตาร้านและในในส่วนตัวเชฟเองก็คือเป๋าฮื้อสด นะครับเป๋าฮื้อสดเนี่ย การันตีโดยแม่ช้อยนางรำนะครับเป็นด็อกเตอร์เป๋าฮื้อสดเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ บางคนสงสัยว่าเป๋าฮื้อสดกับเป๋าฮื้อแห้งต่างกันยังไงนะครับ เป๋าฮื้อสดเนี่ยเชฟจะเลือกสั่งเป๋าฮื้อสดออสเตรเลียนะครับมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับมานำมาปรุงรสชาติด้วยขาหมูแฮมเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ ต้มรวมกันเนี่ยประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงนึงหรือประมาณสองวันเนี่ยฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงนำเป๋าฮื้อนั้นมาปรุงให้ลูกค้านะครับทางร้านเนี่ยคือคือคือเชฟเป็นคนที่ชอบปรุงเป๋าฮื้อแล้วก็ปรุงได้ดีด้วยนะครับทางร้านเนี่ยก็จะมีเป๋าฮื้อสดไว้บริการแล้วก็มีเป๋าฮื้อแห้งเวลาสั่งจองเข้ามานะครับแม้กระทั่งเป๋าฮื้อกระป๋องนะครับเราก็จะมีเราก็จะมีไว้บริการนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบอาหารรสจัดเราก็จะมีแบบสไตล์เสฉวนประยุกต์นะครับ เผ็ดร้อน นะครับอ่าแล้วก็จะมีอาหารกวางตุ้งทั่วไปนะครับ เมนูเด็ดประจำร้านนะฮะก็จะมี สลัดหอยเชลล์นะในส้มซันควิดนะครับตัวนี้จะ จะค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับ ดูแล้วสดชื่นน่าทานเหมาะสำหรับเป็นอาหารจานแรกนะครับ อีกจานหนึ่งก็จะเป็น ทูน่าย่างนะครับวาซาบินะครับก็จะเป็นทูน่านะครับเอาไปเคลือบกับ งาดำนะครับแล้วเราก็จะไปย่างบนไฟอ่อนๆเพื่อให้สุกแค่ครึ่งเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาหั่น ราดด้วยซอสวาซาบิปรุงพิเศษนะครับ ตัวนี้อร่อยมาก สถานที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ในโครงการ JSP สาม นะครับ ออยู่ถนนพระรามสามนะครับเลียบติดริมแม่น้ำนะฮะ ตรงข้ามวัดดอกไม้นะครับ ร้านจะตั้งอยู่ประมาณซอย ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ สาม เก้า เก้า แปด อยากจะเชิญชวนนะครับแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะมามาลิ้มรสนะครับฝีมือของผมนะครับจากประสบการณ์ สี่สิบ ปีเนี่ยผมรับประกันได้แน่นอนว่า ไม่ผิดหวังนะครับท่านที่เป็นแฟนเพจหรือว่าเป็น เป็นแฟนที่เคยติดตามดูนะตามรายการที่ผมออกเนี่ยนะครับ มีโอกาสเชิญแวะมาชิมได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน